สำหรับนักกีฬาเทควันโดนะคะแน่นอนว่าส่วนสูงมีความสำคัญต่อการได้เปรียบมากนะคะตอนนี้ในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมนั้นมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องหาใครขึ้นมาทดแทนนะคะมีนักกีฬาคนหนึ่งดาวรุ่งน่าสนใจค่ะยูหรือว่าบัลลังก์ทับทิมแดงนะคะเขา สิบหก ปีเท่านั้นค่ะแต่ว่าสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรถือว่าเป็นดาวรุ่งที่สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยนั้นกำลังเตรียมที่จะปั้นสู่การแข่งขันโอลิมปิกเกมในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ครับทางด้านเซเรโซครับ
กติกาของกีฬาเทควันโดนะคะปัจจุบันมีคะแนนในการเตะศีรษะมากกว่าเตะลำตัวนั่นก็เป็น
แต้มเดียวนะครับน้องเทนนิสพาณิภัคของเราครับนี่ครับ
ความจำเป็นของนักกีฬาที่มีรูปร่างสูงยาวที่จะทำให้ได้เปรียบด้วยนะคะก็มีการคัดเลือกนักกีฬาที่มีความสูงมาแข่งขันเป็นหลักด้วยโดยเฉพาะนักกีฬาชายในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมนั้นนักกีฬาส่วนใหญ่ก็สูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรบางคนนั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรก็มีนะคะขณะที่รามณรงค์เสวกวิหารีสูงเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยก็พยายามหาเด็กที่ตัวสูงมาเข้าแคมป์ทีมชาตินะคะหนึ่งในนั้นก็คือบัลลังก์ทับทิมแดงค่ะนักกีฬาดาวรุ่งจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อายุ สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรนะคะเขาเคยคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันเทควันโดยุวชนชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบเก้า มาแล้วด้วยนะคะดีกรีติดตัวน่าสนใจ จากสรีระที่สูงใหญ่ของบัลลังก์ก็เข้าตาทีมงานผู้ฝึกสอนเทควันโดและนักกีฬารุ่นพี่อย่างมากนะคะโดยต่างก็มั่นใจว่าหากได้รับการฝึกซ้อมดีๆเด็กคนนี้มีโอกาสไปโอลิมปิกเกมได้ค่ะ
อยากสร้างความภาคภูมิใจให้กับพ่อแม่แล้วก็ ประเทศไทยด้วยครับ อยากให้ ทุกคนได้มีความภูมิใจกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราก็ต้องพัฒนาตัวเอง เช่นความเร็วเทคนิคต่างๆ แล้วก็ความแข็งแรงครับ ส่วนตัวก็ต้องพยายามให้มากที่สุดเพื่อจะได้ไปครับ ก็เป็นเรื่องความสูงครับ เพราะว่าอยู่ส่วนตัวคิดว่าตัวเองมีความสูงที่ ค่อนข้างมาก แล้วก็ ช่วยในเรื่องความ ระยะห่าง ช่วยในระยะความสูงได้เปรียบมากกว่าครับ
ค่ะ อยู่ก็มีรูปร่างสูงมากๆค่ะ แล้วก็ตัวแบบน้ำหนักน้อยค่ะ ค่อนข้างได้เปรียบค่ะ หนูก็มองว่าอนาคตน้องก็ไปได้ไกลแน่นอนค่ะ ก็อยากบอกว่าตรงนี้ก็มีโอกาสแล้วค่ะ ที่จะเป็นทีมชาติหรือว่าได้เหรียญทองเป็นตัวแทนทีมชาติไทยค่ะ โอกาสมันก็อยู่ตรงนี้แล้วอยากให้น้องคว้ามันไว้ค่ะ ตั้งใจซ้อมในทุกๆวัน แล้วก็ทำให้เต็มที่ในทุกๆวันที่ซ้อมอยู่ค่ะ
ตอนนี้อายุ สิบหก จริงๆสูงได้อีกแน่นอนนะคะโดยในปีหน้าเขาจะได้ลงแข่งขันเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในระดับเยาวชนซึ่งมีการแข่งขันหลายรายการเพื่อเตรียมตัวสำหรับการพัฒนาฝีมือสู่โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสต่อไปค่ะ